สนับสนุนโดยสีมาครีม AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
หมอครับ
อืม
ช่วยผมหน่อยเถอะครับผมมากุ้มใจจริงๆเลย
เหรอ
ครับ
กลุ้มใจเรื่องอะไรมีอะไรครับอกครับใจมีปัญหาอะไรไหนลองเล่าให้หมอฟังสิ
คือตอนเนี้ยผมคิดว่าผมกำลังจะเป็นบ้าครับ
มันแล้วกัน <laughs> อะไรทำให้คุณคิดอย่างนั้นล่ะครับ
คือตอนเนี้ยผมชอบเขียนจดหมายส่งหาตัวเองบ่อยๆอะครับ
เหรอ แล้วเขียนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ล่ะ
เมื่อวานนี้เองครับ
<laughs> แล้วในจดหมายเขียนว่าไง
จะบ้าแล้วหมอ
<laughs>
ก็มันจะส่งมาไม่ถึงผมเลยแล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่ามันเขียนว่าอะไรอะหมอนี่เป็นเยอะเนี่ยกินยาหน่อยไหม กินเลยกินเลย
จะกินยา
ไม่มีน้ำกินเลยกินเลยไม่มีน้ำด้วย
อืม
อร่อยนะ
อืม
หมอนี่เป็นเยอะนะเนี่ย หายไวๆหมอ
จ้า
สนับสนุนโดย กาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
เนี่ย จับอะไรจับอะไรฮะอีป้า
ยาย่า
ยาย่าอะไรนี่เธอมาจับอะไรเสื้อผ้าฉันเนี่ยนะ มาอีกแล้วไม่เข็ดเหรอคราวที่แล้วไม่เข็ดเหรอ
เจ๊ พูดดีๆกับฉันหน่อยสิ
ทำไม
ก็ครอบฉันอยู่นั่นแหละฉันน่ะก็อยากเป็นพันธมิตรกับเจ๊นะ
ฉันไม่อยากเป็นพันธมิตรฉันอยากจะเป็นเสียงเอกหรือว่าอินทรี ภาคเสียงภาษาไทย
ฉันไม่ได้หมายถึงภาคหนังภาคละครนะเจ๊ ก็ร้านเจ๊ขายเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะฉันจะได้มาเป็นลูกค้าประจำไงล่ะ
ขาประจำ
นะจะน่าดีกันนะ เจ๊ เสื้อตัวนี้ยังขายไม่ได้อีกเหรอ
นี่ยังจะมีหน้ามาพูดอีกเหรอฮะ จะไปขายชาวบ้านที่ไหนล่ะฮะก็แหมก็แม่คุณน่ะเล่นลองซะดูสิเสื้อฉันน่ะทรงสลิมนะลองสบานเป็นสโลงเลยเห็นไหมเนี่ยฮะ
แล้วไม่ขายใครหรอกเดี๋ยวฉันซื้อเอง
ซื้อไปใส่เหรอ
ซื้อไปคมรถมอไซค์อ่ะเจ๊ ล้อเล่นอ่ะเจ๊แซวนิดแซวหน่อย
เดี๋ยวขายเอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไปเลย
เอาตัวนี้แหละ วิเจ๊ตัวนี้สวยอ่ะ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะเจ๊
ก็ตัวเท่าที่เห็นนี่แหละ
ราคาสิคะเจ๊ขา
ราคาเหรอ50 บาท
เฮ้ยทำไมมันถูกอย่างนั้นนะเจ๊
เส้นละ50เนี่ยเส้นละ50เนี่ย นับไปดิเท่าไหร่เนี่ย100 200 300 400 500เกือบ 4,000 นะตัวเนี้ย
4,000เจ๊จะเอาเงินไปทำนมเหรอขายแพงขนาดเนี้ย โอ้โหกล่องราคาขอลองหน่อยแล้วกัน
จะลองให้เป็นสโลงหรือไงฮะ ดูได้ดูได้แต่ห้ามลองชอบตัวไหนบอกเดี๋ยวจะใส่ถุงให้
เจ๊ เอางั้นหนูขอดูก่อนนะ
ตามสบาย
ขอบคุณจ้า
หมวยจ๊ะ พี่ขอชาเย็นแก้วแต่ไม่เอาเย็นชานะจ๊ะ น้องหมวยรู้ไหมจ๊ะเวลาพี่เห็นหน้าน้องหมวยทีไรเนี่ยตัวพี่เนี่ยอยากจะเป็นไข่เจียว
ทำไมเหรอจ๊ะพี่
อ้าวก็คนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจไงล่ะจ๊ะ แต่มองมามองไปน่ะพี่อยากบอกความในใจเลยพี่น่ะเกลียดน้องหมวย
อ้าวหมวยไปทำอะไรให้พี่อ่ะทำไมพี่ตอบต้องมาเกลียดหมวยด้วยอ่ะ
อ้าวน้องหมวยไม่เคยได้ยินคำโบราณเหรอจ๊ะเขาบอกว่าเกลียดอย่างไหนได้อย่างนั้น
เกลียดยังไงได้อย่างนั้น ฮะแกนี่คงเกลียดฉันมากสินะฮะถึงได้ฉันมาเนี่ย
โอ้ยใครจะไปกล้าเกลียดญาญ่าล่ะจ๊ะ
สุดเล็กน้อยทำไมต้องพูดแซวเขาฮะทำไมต้องพูดแซวตลอดเวลา มีมาที่จะแซวฉันเนี่ยมีบ้างไหมฮะ
มีสิจ๊ะโอ้ย
แซวเลยแซว
มองรถคิดถึงถนน มองเมฆฝนคิดถึงฟ้า แต่พอมองปลาหลาคิดถึงแก
ปลาร้า ปลาร้าอะไร ไม่เห็นจะสวยเลย
อย่าไปทะเลาะกันเลยจ้ะนั่งก่อนจะใจยาย่า
จ้า
อุ้ยเป็นไรจ๊ะ
โอ๊ย พี่ตอบป้าพี่ตอบแกล้งฉันเหรอ
แกล้งที่ไหนแล้วพี่จะดูว่ามันมีเสี้ยนอยู่หรือเปล่า
พี่จะบ้าเหรอถ้าฉันตัวเตี้ยทำยังไงอะพี่ทำอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่าโทษจะนั่งจะ
ไม่ชอบหน่อยอะไม่เอาแล้วอ่ะกิน พี่ตอบมาก ยายาอยากกินขนมอ่ะ
โอ้โห นี่ญาญ่าวันวันเธอกินอย่างเดียวเนี่ยฮะกินจนตัวบวมส่วนยางฉันแบนหมดแล้วนะฮะ อะไรเนี่ยเรื่องมากจริงๆโอ้โหกินได้ทั้งวี่ทั้งวันหมวยจ๋า
หมวยจ๋าอะไร พูดเพราะๆกับฉันคนเดียวก็พอ
จ้าจ้าจ้าหมวย มีหนมอะไรกินมั่ง
ดีมาก
อยากกินอะไรก็ปีนดูเองดิ เฮ้ย
นี่ อะไรเนี่ย
ก็นี่ไงนี่ไงดูดิพี่
แล้วทำไมแขวนซะสูงอย่างนี้เลยละหมวย
นั่นดิ ก็ว่าจะถามอยู่เหมือนกันเนี่ย
สงสัยจะเตรียมหนีน้ำนั่นแหละถูกต้องเลย
นี่จะบ้าหรือเปล่า นี่ไม่ใช่หน้าฝนนะ ปีนี้น้ำไม่ท่วมหรอกแหม
โถพวกพี่ หมวยเนี่ยก็บอกกับปาแล้วนะ แต่ปาแกไม่เชื่อ นี่พวกพี่รู้ไหมชักโครกบ้านหมวยอ่ะปาแกยกขึ้นสูงตั้ง4 เมตร
โอ้โห
โอ้ แล้วเวลาจะขึ้นนะลำบากมากเลยเวลาจะนั่งเนี่ยก็เสียวตกลงมามาก เข้าห้องน้ำแต่ละทีอย่างกับปีนยอดเขาเอเวอเรสต์อะพี่
ปัญญาอ่อนมากเลยอ่ะดูสิลูกสาวก็ไม่สวย พ่อก็บ้า
เอ็งซีบ้า วันๆเอาแต่แว่นไปแว่นมาแล้วยังปากเสียเช้าฉุยด้วย
โอ้โหเฮียใจเย็นๆก่อนครับ พวกผมอะก็แค่สงสัยว่าเอ๊ะเฮียเนี่ยทำอะไรแปลกๆทำไมก็เนี่ยดูสิเอาของไปไว้ซะสูงเลย เวลาจะหยิบจะจับมันไม่ลำบากหรือไง
ไอ้อย่างเงี้ยไม่ลำบากหรอกไอ้ตอนน้ำมิดคอนี่สิลำบากเนี่ยยังไงเนี่ยนี่ว่าเข็ดแล้วปลอดภัยไว้ก่อน
ปีนี้น้ำมันไม่ท่วมหรอก นี่ก็เฮียกลัวเกินกว่าเหตุ
นี่ไงไอ้พวกประมาท หมดเนื้อหมดตัวเนี่ยนะอุ้ยคันหรือเปล่าวะ
พี่ต๊อบเฮียเขาลวนลามหนูอ่ะ
ไม่ได้ลวนลามมือมันไปโดนหูคันว่ะ อ้าว
เชิญครับเชิญนี้ครับเรียบร้อยครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะ
ท่านอบใบเตยครับ
อบต ไม่ได้อบใบเตยครับ
ท่านอบตมาเยี่ยมลูกบ้านเหรอครับ
ค่ะ สบายกันดีนะคะ
ถ้าลำบากหรือว่าป่วยไข้ก็ไม่ยืนอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ
เฮียนี่ยังตลก
โทษนะครับ
อย่าละลาบเลยโอ้นี่เป็นกันเองกับลูกบ้านครับไม่เป็นไรครับเชิญครับท่านอบตครับ
วันนี้นะคะก็ตั้งใจว่าอยากจะมาเยี่ยมลูกบ้านนะคะนี่เพิ่งไปประชุมที่โรงแรมเสร็จนะคะก็พอเสร็จปุ๊บก็มาหาลูกบ้านเลย ก็วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็แจ้งมาได้เลยนะคะเพราะวันนี้มาด้วยตัวเองเลยค่ะ
ผมครับ คือว่าอยากจะให้ท่านอบตช่วย ทำถนนลาดยางแบบตรงๆ ยาว
แล้วก็ไม่อยากให้มีไฟแดงด้วยอะค่ะ
ๆคือเรา
เพื่ออะไรครับ
ผมจะได้พามิมี่ไปแว้นกันได้สะดวกครับ
อ๋ออยากให้ทำถนนลาดยางยาวๆตรงๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ต้องมีไฟแดงเลยเรียกว่าตรงอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อจะได้เอาไว้แว้นไว้ซิ่งกัน เอางี้ไม่ต้องห่วงนะคะ โครงการนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ค่ะ เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวทำแบบลาดยางอย่างดีเลย เอาแบบวิ่งแบบเหยียบได้เต็มที่เลยเรียกว่าวิ่งจากชาตินี้5 นาทีถึงชาติหน้าเลยเอาไหมคะ
เอา
เนี่ยดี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 
แล้วตรงนั้นอยากจะให้เพิ่มเติมอะไรไหมคะถนนนั้นให้ตั้งศาลเพียงตาอะไรไว้ด้วยไหมคะ
โอ้โห ศาลไม่เป็นไรแล้วครับมันเปลืองแต่พวกเราครับ ท่านอบตครับผมอยากจะให้ท่านอบตช่วยหน่อยครับคือช่วยเอาอีนางญาญ่าเนี่ยออกจากชีวิตผมไปได้ไหมครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นต้องลักษณะนี้เขาบอกว่าต้องทำเรื่องย้ายก่อนนะครับเดี๋ยวคุณไปที่เขตนะครับทำเรื่องย้ายได้เลยครับ
ท่านกตนคะ
อบต
หนูมีเรื่องขอค่ะ
เอามือปิดอะไรไว้คะ
มันดำค่ะ หนูขอย้ายกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับร่วมกับพี่ต๊อบตลอดไปเลยนะคะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นที่เขตจะย้ายให้ภายใน24 ชั่วโมงเลยครับ
เอางั้นเดี๋ยวก็ชาติก็ไปทำให้เขาย้ายกลับเข้ามา
ครับผม
ย้ายไปทางได้
อบตครับ
คะ
ผมก็มีเรื่องเดือดร้อนจะบอกครับ
อะไรคะ
ย้ายไอ้พวกนี้ออกไปจากร้านอัวได้ไหมครับ
ป๋านี่มันลูกค้าเรานะป๋า
สนับสนุนโดยสบู่เบเน็ต C&E
ว่าแต่ว่ามีลูกบ้านคนไหนอยากจะให้ท่านอบตช่วยอะไรอีกไหมครับ
อ๋อคือว่าถ้าหมายถึงดิฉันเนี่ยนะคะดิฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นว่าตั้งแต่ที่ได้มาเปิดร้านก้าปลวกเนี่ยนะคะ <laughs> เชื่อไหมคะว่าปลวกไม่มีเลยในหมู่บ้านนี้ไม่รู้ว่ามันกลัวยาฆ่าปลวกหรือว่ากลัวหน้าอีจันนะกะคะ
แล้วมีอะไรอีกไหมครับเพิ่มเติม
มีค่ะหมวยมีด้วยค่ะ
มีอะไรจ๊ะ
ที่บ้านหมวยท่อน้ำทิ้งตันค่ะเวลาฝนตกทีไรเนี่ยท่วมทุกทีเลยค่ะท่าน
อะไรนะ
อบต
บ้านเฮียพงษ์ ท่อตันส้วมเต็ม
ทำไมต้อง
เอ๊ะทำไมเรื่องนี้ทำไมฉันยังไม่เห็นได้รับรายงานเลยอะฮะเอ๊ะเราต้องเข้าที่ประชุมนะเรื่องนี้ไม่ได้นะชาติ
ถ้าไม่เป็นไรผมจะดูแลแล้วก็เดี๋ยวผมจะสั่งให้ลูกน้องไปจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ไม่ได้เรื่องใหญ่
ไอ้พงษ์เดี๋ยวพรุ่งนี้แกเอาพนักงานดูดซ่วมมาดูดซ่วมร้านอาหงกันด้วยนะ
เดี๋ยวชาตินี่แกสั่งใครเนี่ย
สั่งแกแหละ
แกกล้าใช้ฉันเหรอเฮ้ยจะกล้าใช้ฉันได้ไงนี่ฉันเป็นผัวของอบตนะเว้ย
ผัวเมียกันอ่ะผัวเมียกัน
อะไรฮะ
จะพูดอะไร
ก็เรื่องจริงอ่ะนี่ฉันเป็นผัวอบตนะเว้ย
คุณชาติ
คุณใจเย็นหน่อยสิครับนั่งก่อน
เฮ้ยเบาๆนะเบาๆเอ้ยคุณมาทำท่านนายกอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอะฮะทำไมก็ผมบอกเรื่องจริงหรือเปล่าอ่ะ
นี่ไอ้ผัวเผลอจะเป็นผัวฉันหรือยังไงเนี่ยฮะไปพูดกันในบ้านนี่มันนอกบ้านถ้าอยู่นอกบ้านเนี่ยฉันเป็นนายกอบตฉันใหญ่กว่าคุณ
นี่จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับก็ในเมื่อผมอยู่ในบ้านมันก็เป็นขี้ข้าเราอะ
ไอ้ท่านดูนะครับเรียกผมขี้ข้าแล้วครับ
นี่คุณอย่าลืมนะ ชาติเนี่ยเขามีตำแหน่งเป็นเลขาฉัน คุณเนี่ยตำแหน่งคุณแค่ผู้ช่วยเท่านั้นเพราะชาติเนี่ยตำแหน่งเขาใหญ่กว่าคุณจำไว้ด้วย
ผมไม่เชื่อหรอกมันใหญ่กว่าผมอะผมไม่เชื่อ
นี่
ทำไม
พงถ้าแกไม่เชื่อว่าแกใหญ่กับฉันแล้วก็เดี๋ยวไปพิสูจน์
นี่ ไอ้เรื่องตำแหน่งกับพิสูจน์กันตรงนี้แหละใช่แกเป็นตำแหน่งเลขาแต่อยู่บ้านแกเป็นลูกน้องฉันนี่ถ้าจะเอาความเป็นเลขาความเป็นผู้ช่วยมาแอบอ้างกันอย่างนี้แล้วก็งั้นผมขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วย
เออก็ดีกูจะได้ลาออกจากการเป็นเมียมึง
เอาละครับท่านนายกอบตถ้าตำแหน่งผัวไม่มีแล้วครับผมขอสมัครครับ
ท่านอบตครับงั้นเอาตามที่ท่านอบต บอกกันแล้วกันครับให้มันเป็นเลขาเหมือนเดิมผมเป็นผู้ช่วยแต่ว่าอยู่ในบ้านอ่ะผมใหญ่สุดนะครับ
ฉันถามเฮียหน่อยมาร้านเฮียครั้งนี้มันดูแปลกๆไปนะทำไมเฮียเอาของไปไว้ซะสูงแล้วลูกค้าเขาจะหยิบยังไงล่ะจ๊ะเนี่ยเอาขวานไม่สูงหมดเลยอ่ะ
อ๋อเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติครับ
โอ้
อะไรภัยพิบัติอะไร
อ้าว ไม่รู้เรื่องกันเหรอ งงอ่ะงงปีนี้ปีอะไร
อ๋อปีมังกร
สี
ไม่ใช่งั้นก็ต้องเป็นอ๋อ2555
เอ้ยปีเนี่ย2012
ฮะ
ปี2012
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วมันยังไงอ่ะ
อะไรวะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
นึกว่ารู้
แล้วตื่นเต้นอะไรกัน
ปะโถ ปีเนี่ยปี2012เป็นปีที่สิ้นสุดโลก
ใช่แล้ว
เห็นไหม
ท่านนายกอบตอย่างที่เผ่าอินคาได้ทำนายเอาไว้
ว่า
มาเกมนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยไร
บ้าเปล่า
ท่านนายก
เสียงแน่น
มันตบผมครับ
ผมต้องตบเตือนสติสิครับท่านอบตครับคือไม่อย่างนี้ปัญญาอ่อนเดี๋ยวคนก็ไม่เคารพหรอก
อินคาหมายถึงอะไร
นี่เพลงที่แกร้องเนี่ยเป็นเพลงของวงอินคาเขา
ก็ใช่ไง
อินคาที่เฮียเขาพูดนี่หมายถึงเผ่าอินคาโบราณที่เขาเตือนว่าจะเกิดวันพิบัติวันสิ้นโลก
ใช่ถูกต้องโลกจะแตกแล้ว
ที่เฮียเขาพูดมามันก็มีเหตุผลนะไอ้วันสิ้นลงสิ้นโลกอะไรเนี่ยแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆเหรอครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ
จริงสิดูต่างประเทศสิเห็นไหมทั่วโลกเลยเห็นเปล่า
ทำไมฮะ
เห็นมาเกิดภัยพิบัติสึนามิอย่างนี้ น้ำท่วมอย่างนี้
น้ำท่วม
น้ำท่วมอย่างนี้มันต้องเกิดจริงๆ
ประเทศที่มีทะเลทรายแท้ๆอยู่ๆหิมะก็ตกลงมา
อ้าวใช่
หรือว่ามันจะถึงวันสิ้นโลกโลกแตก
เรื่องจริงเรื่องจริง เรื่องจริง
แล้วเราจะทำยังไงกันเนี่ย
เชื่อก็บ้าแล้ว
เห็นใครทำนายมาไม่เห็นจะมีใครตรงสักคน
นี่ ผมว่านะครับอย่าไปมัวเชื่องมงายกันอยู่เลยครับ
เฮ้ยพวกแกไม่เชื่อไม่เป็นไรนะแกไม่เคยได้ยินเหรอที่เขาทำนายกันทั้งโลกเลยว่าโลกเรานี่จะแตกอย่างเนี้ยนอสตราดามุส
ใช่
เด็กที่เป็นอะไรนะปลาช่อนอะ
ปลาโม
เฮ้ยทำนายไอ้ปลาบูอะไรเนี่ยเขาก็ทำนายกันมาว่าโลกเราจะแตกนี่แกไม่เชื่อกันเหรอ
ไร้สาระ
มาก
แก่แล้วยังจะเชื่อเรื่องงมงายอย่างนี้
อ้าวยังว่าอะไรก็ว่าได้เสือกว่าแก่ นะ ไปเลย เชิญมึง3-4 ตัวนี้ออกไปเลยจากร้าน
ไป นี่ เฮียพูดจริงนะครับ
อ้าวก็ได้ยินอยู่ไหมล่ะว่าออกไป
เอาเฮ้ยไปดิไป
แล้วเลิกเก็บตังค์มายัง
ยังเลยสิจ้าพ่อ
เอ้า
พ่อไล่เขาไปอย่างเงี้ย
ทุกทีทุกทีทุกทีทำไมไม่บอกอ่ะว่าไม่เก็บตังค์พวกมัน
พ่อไล่เขาไปก่อนแล้วอ่ะโอ้ยเก็บไม่ทันดิ
นี่
ใช่ไหม
ว่านะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
มันเด็กมันก็พูดมีเหตุผลนะเฮียนะฉันว่าเราอย่าเพิ่งตื่นตูมกันดีกว่า
ไอ้นี่มาแล้ว
มาแล้ว แหมไอ้เรื่องแต่งตัวสกปรกนี่เขาแต่งขึ้นจริงๆเลย
เขาชอบ
ถ้าคิดอย่างอบต.พูดอย่างอบต.ผมบอกได้เลยต้องถึงการวิบัติ
อ้าว
และรู้ไหม ว่าตอนเนี้ยปีนี้ โลกเราจะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่นอน
เห็นไหมเห็นไหม
นี่ข้าวของเยอะแยะไปหมดนี่แกจะย้ายบ้านเหรอ
เฮ้ยย้ายบ้านที่ไหนที่จะทำอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าการเตรียมพร้อมเว้ย
เดี๋ยวเตรียมพร้อมอะไรของแกเนี่ย
ฮะแกนี่ไม่รู้อะไรฮะถ้าเกิดว่าอยู่ๆนะแกไม่เตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยฮะมันจะทันการไหมถ้าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมามันจะทันการไหมฉันเตรียมการเอาไว้นี่เห็นไหมมีที่นอนมีหมอนมีมุ้งมีส้วมมีสัมภาระมีถุงยางชีพและสิ่งสำคัญนี่ เป็ดกับไก่ ฉันเอาไว้ทำเมีย ไม่ใช่
มันเป็น
เป็ดกับไก่ฉันเอาไว้กินไข่ นี่เป็นการเตรียมพร้อมของฉันเห็นไหมนี่ถ้าเกิดว่า แผ่นดินไหวขึ้นมาแล้วบ้านพังมาทับพวกแกตายหมดก็เหลือฉันคนเดียวที่รอด
เดี๋ยวนี่ณเดชน์แล้วบ้านน่ะบ้านที่เป็นคฤหาสน์ใหญ่ๆของคุณอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อบ้านฉันน่ะเหรอไปอยู่ทำไมล่ะฉันลื้อไปแล้ว
ขอโทษอันนี้ ฉลาดหรือบ้ากันแน่เนี่ยถามจริงๆ
ฉันว่าบ้ามากกว่า
ทำไมแกมองตอนนี้อาจจะมองว่าฉันเนี่ยบ้าที่ทำแบบนี้แต่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวจริงๆเกิดเหตุขึ้นจริงๆถึงวันนั้นละก็พวกแกก็จะมองฉันเนี่ยฉลาดที่สุดในโลก จริงไหมเฮีย
ฉันก็กะจะทำเหมือนมันเหมือนกันนี่หมวยลื้อบ้านเลยดีกว่า
นี่เฮียใครจะทำก็ทำเหมือนมันไปแล้วนะไอ้ฉันไปนอนข้างถนนเนี่ยฉันทำไม่ได้หรอกแบบนี้ฉันไม่เอาหรอก